สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคยครับบ่อโซลาร์เซลล์ครับ หมายเดิมครับ วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมดห้าคันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ช่วงนี้ก็เงียบหน่อยนะครับ ปลาไม่กินแล้วครับช่วงนี้ แต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วได้ครับ ปลากินอยู่ครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ ตะกี้พวกน้าๆนั่งตกกันตรงนี้ครับ ชิงหลิวครับเจ็ดแปดคนครับ ปลาไม่เข้าครับ ไม่ได้กันสักตัวแล้วพานกลับหมดแล้วครับ เรามาดูผลงานของผมกันบ้างนะครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับปลานิลประมาณสิบกว่าตัวครับตะเพียนหนึ่ง แล้วก็ปลาหมอตะกับสี่ห้าตัวครับ ผลงานวันนี้ถือว่าโอเคมากเลยครับ กับทีมงานชิงหลิวที่มาตะกี้ไม่ได้สักตัวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้